ฮัลโหล ว้าย ฮัลโหล เฮ้ยมันจะไปช่วยยังไงวะ
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์รอกูเลยเดี๋ยวกูออกไป รายการกันละครั้งหนึ่ง
เฮ้ย เพื่อ เฮ้ย
มึงให้กูไปช่วยเปล่ามึงให้กูไปช่วยเปล่าไม่มีไหมอ่ะ
โอ้ย เข้ามาดิเหี้ยกูตีตั้ง200 นาทีตัด
กูไม่มีรถกูไม่มีรถ
อ้าว
เอาไงอ่ะต้อง
ทำไงอะ หาที่กระดาษหาที่กระดาษ
เอารถอะไรไปรถอะไรไป
รถสี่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 
รถอะไรก็ได้ใช่ปะ
มึงนี่มันแบบแสบเนาะไอ้เหี้ยทำแค้นนะมึงเนี่ย
แค่นี้อะไรใครแม่งถีบกูออกจากรถไม่รู้เว้ยเมื่อกี้ไอสัตว์กูล่วงรถเออ
ใช่เหรอ
มีคนถีบกูออกจากรถ
มา มารับกูดู
เดี๋ยวกูไปหารถก่อนเดี๋ยวกูไปหารถก่อน ไอ้คนเมื่อกี้มันคือใครวะมันพูดอะไรวะ <laughs> จักรยานฟ้าสี่ได้เหรอ เฮ้ยรถผมไม่ได้ได้ปะ รถผมได้ปะ
แสนหนึ่ง
รถผมได้ไหม รถคันเนี้ย เนี่ย แลโรเวอร์นะเว้ย ไม่ได้เหรอ ฮัลโหลครับ NND ขอยืมรถสี่ไปช่วยเพื่อนได้ไหมครับ
มีใครมีเหล็กกับไม้ขายไหมเพื่อนแก๊งเรา
มีใครมีรถสี่ให้พี่จุกบ้างไหมพี่
ขอรถสี่
พี่แพทมีไหมพี่
สุดละตานพี่เอาไหม
ผมครับ
นั่น
ล่ะพี่
เอาแบบที่มันแหกคุกได้อ่ะ
เนี่ย
มันแหกคุกได้ไหมพี่
เอาแบบอะไรนะ GTB แหกได้ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะผมไม่เคยแหกที่เนี่ย
น่าจะได้บาง GTB น่าไต่ได้
ฮัลโหลครับแลกช็อกโกแลตไหมครับ
โอ้โหหมดแล้วครับเฮียเหลือแต่วานิลาครับเฮีย
อ๋อโอเคครับ
บ๊ายบายครับ
ผมครับผมครับ ไม่แรงอยู่เนาะคันนี้ โอ้เกิดมาเพิ่งเคยได้ขับรถแรง โอ้รถสองก็เลยเฮีย รถสี่มันหายากมันไม่มี ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ไหนแล้ว
กูได้ GTB มารถสี่ไม่มีใครมีเลย GTB มันได้ปะ
อยู่ไหนแล้ว
GTB มันช่วยได้ปะ
อยู่ไหน จะได้มาเลย
เฮ้ยกูมีเห็นงานฮิมว่ะเฮ้ยแคท
เข้ามาเข้ามา
แคทแคท แคทนะแคท ค้างด้วย ทำอะไรไม่ได้ด้วยค้างคือเซ็กซันเกินอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Time ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
เฮ้ยรถใครวะ แล้วรถกูไปไหนอ่ะ นี่ปะ รีวีแหละ แล้วมาซื้อกล่องซ่อมไปไหนครับ เมืองนี้ชนหมาไม่สนใจก็เฮี้ยแล้วครับไอสัตว์ภาพไม่ตรง ซื้อ10,000 เดียวพอนะไม่มีตังค์อ่ะ ฮัลโหล
เหรอ
ฮัลโหลมันโดดเสาได้ไม่ใช่เหรอโดดได้ปะ
ใช่
อ่ะมึงจะโดดปะ
ไม่โดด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 
แล้วต้องเอาอะไรไปบ้างนี่กูมีแค่รถนะ
เราเล่นจบรถไปรถไปเลยเอารถไปแล้วก็เหินออกมา
เออเหินเข้าไปได้ปะ
ใช่ได้ตำรวจอยู่กูเต็มเลยตอนเนี้ย
เออ เออ เอาแล้วกูจะช่วยยังไงอ่ะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่กู
แล้วกูจะช่วยมึงยังไงอ่ะงั้นอ่ะ
แป๊บนึง กูกำลังหนีอยู่ไอ้จุกเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวมึงกลับไปรับคนข้างในเพราะว่าตำรวจอยู่นี่หมดเลย
ที่ไหนมึงอยู่ข้างนอกเหรอ
รับกูได้มึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนแล้ว
กูอยู่หน้าคุก
อยู่หน้าคุกเหรอ
เออ กูจะซ่อมเนี่ยหนึ่งที
มึงเข้าไปก่อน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 ทาง
ขอซ่อมไปซ่อมข้างในได้ปะ
เออไปซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมอะไรได้
โอเคโอเค เอาเลยแจ็คมันโดนจับเรื่องอะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ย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 มึนปะวะ ไอ้เหี้ยเล่นมา8 ล้านปีไอ้สัตว์เหินเหินเหินเนินอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มี ABC เหรอ ABC คืออะไรอ่ะ AED หรือเปล่าครับอันนี้ไปทางตลกมุกอะไรเนี่ย โดน40 เปอร์คืออะไร40 เปอร์คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เป็นออกเป็นไหมนี่เฮีย
มันเหินมันเหินไงเหินมันแฟมเหรอ
เดี๋ยว ตายอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวขับเองงั้น
กูเองกูเป็นโอ้โหวิลลี่กูเล่นมา8ล้านปีแล้ววิลลี่เป็นอะไรเนี่ย
ต้องไปเลเวลก่อนนะไปทำแจมก่อนไม่งั้นมันเอาสุดนะตำรวจอ่ะ
ไล่แจมไม่ออกไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
นี่ โอ้โห
เฮ้ยคุยเป็นไงบ้างนี่เพื่อน
นี่
ไปเลเวลก่อนนะไปเลเวลก่อนนะไม่ตำรวจมันไล่สุดนะ
ไม่รถมันหนักจังวะที่เนี่ยมันคุมไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
รถคุมไม่ได้เหรอที่เนี่ย
คุมได้ไปเลเวลก่อนไปเลเวลก่อน
กำลังไปใจเย็นดิ
เลเวลมันอยู่ด้านหลังไปนะ
ไม่รู้ก็นึกว่าเลเวลแฟม
โอ้แฟมไม่ใช่นี่หรอ
จะไปรู้เหรอ โอ้โหคนมันไม่รู้อ่ะ
กระทืบพี่ คิดถึงพี่พันธุ์ว่ะเอฟ
เปล่ามึงก็ทำเอฟเองดิ
ถึงเอฟอ่ะ
อ่ะถึงแล้ว อะไรและตุ่นอ่ะ
ไอ้ตุ่นตายหายอยู่ในตู้ปลาหมอไม่ชุบอีกอาวุธหายแล้วมั้งอ่ะ
ลวดมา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 
หมอ
ตำรวจหรือหมอวะ
ยาต้องฉีดนอกวงนะคะ
ฮัลโหล
จ่ายแบบภาษีเลยแพง ตุ่นคือพ่อตอนแอบไปเล่นใช่ไหม กูไม่รู้ ใช่ ใช่ ไม่แน่ใจไหมอ่ะ แล้วถ้าเป็นพ่อตอนทำไมเขาไม่เข้า SMD อ่ะเขามาเข้ามา21อ่ะ ใช่เหรอวะ
พี่จุกมีเงินแดง1,000ไหม
ไม่มี
โอ้ พี่สาวครับมีเงินแดง1,000ไหมครับ ฮัลโหลครับมีใครมีเงินแดงไหมครับมีใครมีเงินแดงไหมครับ
พี่จะเอาชุดคุกเหรอ
ไม่มีนะครับ
ใช่ครับใช่ มีขายไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
มีพี่มี
เลข353ครับ
ต้องคาชุดคุกด้วยเหรอที่เนี่ย
ครับแก๊งผมจะโดนกระทืบแล้วพี่ พี่เลขอะไรพี่
ว่าไงโต
ผมครับ
อะไรโต
ไปดิพี่ลงไปดิ
เหี้ยแจ็คโดนอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุยแบบมีเรื่องกันนะกูกำลังไปนะ
<laughs>
ไป คาสิโนพี่จุกไปคาสิโน
ตำรวจมาตำรวจมา
ไม่อะไรอันนี้ออกไปแล้วไม่เกี่ยว
แล้วเขาจำชุดได้เขาจะจับเราได้ปะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวดิมันอันนี้ออกไปแล้ว โอ้แก๊งจะโดนกระทืบอีกโอ้ อะไรวะ
ใครกระทืบมึง
กี่สี่
กระทืบเรื่อง
ไปเร็วๆรีบไปก่อน
ฮัลโหล
เอาละกูกลับมาแล้วจุก
ไอวิลลี่บอกว่าแก๊งมันกำลังมีเรื่องแล้วกูต้องไปส่งมันแล้วกูอยู่หลังคุกกูควรจะเอามึงก่อนหรือจะเอามันก่อน
เอาไป
เข้ามาเอากูก่อนได้ไหมตัด
ส่งผมกาลาดได้ไหมไปส่งผมกาลาดได้ไหม
อะไรไอวิลลี่อยู่นี้ไอวิลลี่อยู่นี้กูไม่มีที่ตัดจี
จีก่อนจุก
กาลาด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 พี่
บอกมันไปเลเวลไปส่งเลเวลไปส่งเลเวล
มึงไปเลเวลมึงไปเลเวลมึงไปเลเวลแล้วมึงไปครับไอ้นี่จีก่อนไอวิลลี่ไอแจ็คบอกอ่ะ
จุกกาลาด
เห็นกูไหม
ไม่ผมไม่ได้ค้าเมื่อกี้มันผมไม่มีของผมซื้อมาผู้
จุก กูกลับมาอีกแล้ว
เออมึงต้องซื้อมึงซื้อให้แจ็คมึงซื้อให้แจ็คไอแจ็คบอกอ่ะ
หญิงคนนั้นมีขายเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงไปเอาให้มันอันหนึงแล้วก็ชุดคุกแล้วก็ไปช่วยมันแล้วก็เราค่อยไปด้วยกัน
โอเคโอเค
ตุ่นอ่ะไอ้ตุ่นน่าจะเออ
ไอ้ตุ่นน่าจะตายผมบอกไอ้ตุ่นตายในโลกตัวปลา
ไม่ไอตุ่นหมอน่าจะไม่ชุบอ่ะ
ไอ้ตุ่นนะหมอปลาหมอน่าไม่ชุบ
เออ
เพราะว่าน่าจะเอาวุธหายด้วยมัน
อะไร
บอกงี้
น่าจะอาวุธหาด้วยมันบอก แต่บอกไอ้ไหนไม่รู้นะตายอยู่นะมันบอกอะ
ไม่มีบัตรประกันเหรอ
ไม่รู้ก็ไอ้วิลลี่บอกว่ากำลังจะไอ้นี่ กำลังจะ แบบไม่อาวุธหาย
อ๋อก็คือในตัวเหรอ
เออ
ไม่หอมมันหายด้วยเหรอ
ไม่รู้ก็ไอ้วิลลี่พูดกูไม่รู้
ที่ไม่มีหายนี่
อ่ะแล้วมึงออกไปได้ไงเมื่อกี้มึงออกไปได้ไง
แต่
ฮะ
มาปกติดีเละ
มึงมีรถออกไปเหรอ
ดีเดี๋ยวมีคนมารับไง เขามารับกูเนี่ย
เหี้ยไม่ได้ไม่พึ่งดิไอ้วิลลี่มันซื้อนี่อยู่ซื้อของอยู่
ยินยี่อ่ะ
พี่จุกไปส่งกาลาก่อน
มึงไม่มึงมีของไหมเนี่ย
มีค้ามาแล้วเดี๋ยวพี่เขินเข้าไป
ไม่มี
ไม่เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกัน
แล้วเดี๋ยวไปส่งผมกาลาด ไม่ส่งกาลาดไม่รถมันเต็มแล้วจะให้เดินไปยังไงล่ะรถ
ไม่แต่แทงเอาแทงเอา
ไม่เอาแทงมันไปโต๊ะปลาพี่บ้าปะเนี่ยตำรวจ
แทงเหมือนแทงเข่าอ่ะแทงเอาเหมือนแทงเข่าอ่ะ
อ๋อใช่เหรอ
มาไปก่อนกาลาดก่อน
แล้วมึงไม่กิฟของให้กูอ่ะ
เข่า
พี่จุก
ไม่กิฟของให้กูอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
เลข3362
อะไรกาลาดอยู่นู่นขับไปไหนเนี่ยเอา
หน้าคุกไง
ไม่มีไม่ใช่แฟม
ไหนกาลาดอยู่ไหน
กาลาดอยู่ทะเลทราย
เออโอเคครับ
ทะเลทราย ฮัลโหล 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 ไม่ได้ยิน
คือเดี๋ยวมึงกลับมาเลย ไม่ไอจุกเอามึงมาเจอหลังคุกเลยจุก
เข้าไปเหรอหรือว่าออกนอก
เออเดี๋ยว
ไม่ไปส่งก่อนไม่งั้นไอ้พี่โจกมันจะถึงกาลาดอยู่แล้วไอ้
เอาที่เราต้องการที่ตัดจีอะมึงไม่ต้องพามานะเดี๋ยว
ไอ้
เหี้ยเจอกูวิ่งไปเองก็ได้วะ
อ๋อ
ไป ไม่ไอ้เจ้าหมอยไปหลังคุก
หลังคุกอะไรไม่รถมันไม่พอแต่จะเอารถสี่ไปไอ้ตูนอีกมึงโง่ปะวะพี่จุก
มึงค่อยไปก็ได้กะล่ะ ไม่มันมีรถแล้วมันมีรถแล้ว
ไม่มีรถไม่มีรถมารถมาเอารถมา
ไม่ได้ไอ้ควาย มันบอกว่าเอารถมาเดี๋ยวมันไปด้วย
เอาที่ตัดจีไม่ต้องเอามา
มันจะไปยังไงล่ะเดี๋ยวเอารถสี่ไปไอ้ตูนอีกอะพี่โง่
เอาที่ตัดจีไม่ต้องเอามา
เดี๋ยวกูโดนเสาสี่แล้วช่วยกูด้วย
ปะเนี่ย
เอาที่ไม่ต้องตัดจีเอามา
พี่โง่ไหมนี่
ออกไป
ไม่แต่กูไปเอารถสี่ก่อน
เอ้ย 6 โมงครับ6 โมง
ไม่เดี๋ยวกูไปเอารถสี่ก่อนอย่าเพิ่ง
มันจะได้ไปกันหมดโอ้
เอารถสี่ก่อน
เออรีบมา รีบมารีบมา
ไก่เหี้ยนี่นี่ไอ้เหี้ย
แกกูก็จะโดนกระทืบเฮีย
ไอ้สัตว์
สามทุ่มครับสามทุ่มสามทุ่ม
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
กระดาษก่อนตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูไปหลังคุกไอ้เหี้ยนี่ไปกูไปกาลาดไอ้สัตว์พอกูถึงกาลาดไอ้เหี้ยนี่กูมาหลังคุกมึงจะเอาไงเอากูถามเลยวิลลี่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้สัตว์มึงให้กูไปอีกที่ไอ้เหี้ยนั่นไปอีกด้าน
โอ้ ไม่หรอกก็ปกติปกติ
มึงโง่ไหมนี่ฮะ
โง่เหี้ยอะไรก็มึงบอกให้กูไปอีกที่
ไม่ได้ตามเลย
เออไอ้เหี้ย
มาหลังคุกดิจูมาหลังคุก
มึง
รถไม่พอมึงจะ
เร็ว
มาขับไหมมึงมาขับไหมไอ้เหี้ย
ไปยังไง ก็โดนลงไปมันก็ไปตู้ปล
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มา
า
นั่นก็บอกให้ไปหลังคุกไอ้เหี้ยนี่ก็บอกไปกาลาดไอ้สัตว์
เร็วหลังคุก เร็วมาหลังคุกเร็วเขารออยู่
เดี๋ยวผมเบิกรถสี่ให้แล้วพี่ไปรับ
ไอ้เหี้ยมึงเอารถสี่ไปหลังคุกไปหลังคุก
พี่เหินเป็นไหม ไม่มันอยู่พาวมันอยู่พาว
พาไหนพาอยู่ไหน
มายัง มายัง
อยู่เนี่ย mark ให้
เนี่ยอยู่เสาสี่เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นนะจุก
mark แล้ว
เออเดี๋ยวพารถก่อนแป๊บนึง
mark แล้วแกกูจะโดนกระทืบปะเนี่ย
เออมึงก็บอกมึงบอก
พาวทำไม พาวทำไมมานี่
มันจะเอารถสี่มันจะเอารถสี่
นี่รถมาเต็มแล้วจุก
เอาเงินมา 100ด้วยเอาเงินมา 100 ด้วย
ก็บอกว่ารถมาเต็มแล้ววิลลี่รถมาเต็มแล้วไม่ต้องพา
เงิน 100
มึงมานี่เถอะเดี๋ยวได้ไปอยู่แล้ว
อะไร
รถมาเต็มแล้วเขาบอกว่ารถมาเต็มแล้ว
รถมาเต็มแล้วอะไรไปเผา
รถที่นู่น
เร็ว
ก่อน
โอ้ยเขามาเขาเอารถมาเยอะมึงเข้าใจไหมเนี่ย
ใครเอารถมาเยอะ
ไอ้ดาคนที่มันมารับไอ้แจ็คอะ
ใคร
กูจะรู้เหรอ
ตัวสี่ไม่ใช่หรอ
แล้วใครอ่ะ
กูก็อยู่กับมึงเนี่ยกูจะรู้เหรอ
ใครอ่ะ
เร็ว
ถามสิ
มีคนรอเยอะจุก
กูจะรู้ไหมล่ะมึงก็ดูเองสิ
คนรอเยอะ
ดูยังไงอ่ะ
ไหนอะหลังกูไหนอะ
จุกคนรอเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยยืนเสาสี่เนี่ย
เสาสี่กับเสาไหนพี่เล่เสาสี่เสาไหน
เสาสี่ก็ดูนับ4 1 2 3 4นะฝั่งนู้นนับจากขวาเข้ามาตรงไป
เห็นปะ อ่ะดูในรูป
ไหน ไหนมาเยอะมันมารถอะ
เอา
เห็นไหมเนี่ย
มันโดดลงมามันไปตู้ปลาเนี่ยนี่
ไม่มันอุ้มได้มันไม่ใช่แฟม
ไม่มันไปตู้ปลา
ไปใครครับ
อะไร
ไปทำไม
ไม่ได้ไป
เนี่ยรถสี่เนี่ย
เอาพี่กีบอันนี้ให้เขาดี
เอาของดิ เลขอะไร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 
กีบไอชุดคุกอ่ะ 353ไม่
เอากูด้วยเอากูด้วย
2 อะไรนะ
3 5 3 5 3
อะไรไปสภาเลยเหรอ
3 5 3 5
โอ้แกกูก็จะโดนตีเนี่ย
3 5 3
เอาขอตาจีหน่อยครับขอตาจีหน่อย
เอาจุกคุกให้แล้วนะ
2523 2523 2523 2523
แก๊งอะไรจะตีเราวะ GC เลย GC
ตีเรื่องอะไรวะ
ที่ไหนมาที่ไหน
ตีเรื่องอะไรวิลลี่ไปคุยดิ
ไอโปโลมันไปบิดบาร์
มั่วแล้ว
เอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้
มั่วทรงแล้วบิดบงบิดบามั่วทรงแล้ว
มีไอ้นี่
มีอีกปะ
ไปพี่จุกขับไปเอารถสี่น่ะกูบอกมึงนะให้ไปเอารถ
มีไม่มีชุดคุกมา
มีอะไรนะ
สี่มึง
ชุดคุกชุดคุก
วน
มันไม่ใช่รถสินี่ไม่ใช่รถสิหรอวิลลี่
จัดเลยพี่จุก แต่เรามันพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว
มันรถสิพอครับ
ได้
ก็ถึงแล้ว
ไปพารถให้จูไปพารถให้มันไปพารถให้มัน
พอไหมนี่ฮะ
เอ้าแล้วมึงจะเรียก
พารถให้มันถอยพา
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
นั่งบนรถนั่งบนรถ
ไม่
จุกไอ้จุกไอ้จุกขึ้นดิ
นั่งบนรถเลย
นั่งพี่นั่งบนรถ
มึงขับดิ
นั่งบนรถ
ขับสิ เออ ไอ้เหี้ยอะไรกันวะ ยัดแม่ อีกคนก็ให้ไปอีกที่อีกคนก็ไปอีกที่พอมาเสือกไม่มีรถอีก
แม่งเอ้ยกูไม่ได้ไปสักทีเนี่ยไอ้จุกแม่งทำเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
แล้วมาดู ไม่ กูทำอะไรกูก็พาไปเอารถแล้วเมื่อกี้ กูทำอะไร เอาไอ้สัตว์ก็ไอ้เหี้ยแล้วบอกให้กูไปเอาที่นั่นพอไปที่นั่นแม่งไม่มีรถเออมึงโทษกูเหรอ ก็บอกให้มาเลยกูจะได้รู้เหรอ เออ
แม่งเอาเงินมา40
ไม่มี
โอ้ยเฮียครับเฮียมีเงิน100ไหมเฮีย
ใช่ร้อยเดียว
353ครับเฮีย โอ้เฮียเอามา100เฮียมีเงิน100ไหมนี่353ครับ353
ไม่ได้ยินเปล่า
353
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ผมบอกคนนะข้างหน้าเดี๋ยวครับ
353
3 ID 353 100
ร้อยหนึ่งนะ ไหนละ
เอาเบิกไปรับนี่
คันไหน
นี่ไงรถฟรี
แล้วมึงไปไง ไหนอ่ะไม่เห็นนะ ไม่เห็นอ๋อเห็นละ
เนี่ย เห็นนี่ไง
เห็นละแล้วไปรับยังไงอ่ะคันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้ดีแหละ
จะเอาคันไหนไป โอเคงั้นเดี๋ยวเจอสภานะ
แล้วจะไปรับยังไงอ่ะ แล้วไปรับยังไงอ่ะ
ก็ เมื่อกี้ไปไงอ่ะ